โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นแบบสายวางระเบิดแบบ สายวางระเบิดตัวพ่อเลยนะ มาเล่นกับตัวนี้นะครับ ตัวเทรน ตัวนี้คือวางระเบิดแบบดีสุดๆละ โอเค ตัวนี้สามารถวางระเบิดได้พร้อมกัน2ลูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลองดูเล่นแบบสายวางระเบิดล้วนๆเลย จะไหวหรือเปล่าครับผมโอเค ลุยเลยเจอกันในเกมจะไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่านอิคารัสอิตาลี โอเคด่านนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะ วางระเบิดได้ค่อนข้างดีครับผมด่านนี้ มาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนลิฟต์ไทยแล้วกันนะปืนลิฟต์ไทยเป็นปืนที่ค่อนข้างชอบพักหลังๆมา โอเค ไปลุยครับผม
Enemies go here.
ปืนที่เล่นก็ชอบอยู่นะแล้วเน็ตกูเป็นอะไรเนี่ย ดูข้างๆนี้เนี่ยมีแบบไอ้เหี้ยนั่นขึ้นมา2อันเลยไอ้ตัวแดงๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปวางระเบิดก่อนครับผม สายวางระเบิดตัวพ่อ ต้องล่อให้มันยับ โอเค วางระเบิดการคนอ้อมก่อนนะ แต่พวกนี้ไม่รู้มันจะอ้อมหรือเปล่าแต่ก็วางไว้ก่อน เผื่อ นี่ไง โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แล้วแม่งวิ่งมาจ่อหน้าผมพอดีผมก็ยิงมันไม่ได้ด้วย โอเคเซ็งเลยจะวางระเบิดหน่อย เน็ตกูเป็นอะไรก่อน ใครทำอะไรนักหนาเล่าไปก่อนนึง โอเคสายวางระเบิดผมจะเฟี้ยวหรือเปล่าต้องมาดู เดี๋ยวผมรอวางระเบิดตรงนี้ด้วย ตรงนี้ที่ทำมาหากินโอ้โหมีคนโดนระเบิดผมแต่ไม่ตายว่ะ โอเคตรงนี้ที่สวยอยู่ มันไปยึดแล้วเหรอวะ โอเคตาย โอ้โหโดนแย่งหมด ไอ้สุดเอ้ย ตาย ไอ้ตัวนู้นทำอะไร ยิงคนเดียวไม่แบ่งปัน โอเคแบ่งปันกันบ้าง คนไทยด้วยกัน ไม่ใช่ไทย ก็ได้นะมึง ห้าวมากก็ได้นะมึงโอเคตาย ห้าวมาโอ้กระสุนหมด โอ้โหเอ้ย มา ระเบิดผมยังไม่ได้กินสักตัวนะ ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง เสียงดังฟังชัดครับผมระเบิดผม โอเค แล้วก็เน้นวางที่เดิมๆนู่นไงมาละ ทำไมปืนมันดูยิงยากๆ
Don't get snagged.
3ตัวให้พ่อคุณเถอะครับ โอ้โหมาผมเอาระเบิดมาขั้น3ละ วางได้ที3ทีละ2ลูกแล้วนะ ตอนแรกมันก็วางทีละ2ลูกแหละแต่มันคูลดาวช้า เจอหนึ่ง ทำไมยิงมันไม่ค่อยจะโดนวะ หรือว่าผมปิง ก็ไม่ได้ปิงอะไรขนาดนั้น โอเค วางไว้ก่อนตรงนี้ที่ทำมาหากิน ที่ทำมาหารับประทาน แต่ตัวนี้นั่งเนียน นั่งเนียนเหมือนเรียนมา ตายหมด ไม่ได้เรียนก็ตายครับผม ไอตัวนี้ได้ยิงผมผมจำได้ โอ้โห เอาอีกละ ได้เลยมึง เดี๋ยวเราของผมครบก่อนนะ ไอตัวนี้ไอศพมาครับผม ต้องเอามันให้ล่วง โอ้โห ระเบิดกูนะ โอเค ไม่ต้องยิงครับผม ระเบิดผมไปอีกหนึ่ง ดูดิมันปิงปิงไงไม่รู้ผมยิงจอมไม่ค่อยเข้าเลย โอเค ตายอยู่ โห ไอ้รากหมานี่มันอ้อมมาชัวร์ ระเบิดผมสิครับ ไปไหนเล่า ดูดิจอมไม่ค่อยเข้า โอ้โห บ้าเหรอเจ้านาย เจ้านาย โอเค 12 ตัว จอก็ไม่ค่อยเข้าครับผม เน็ตปิง มา ที่ปิงไม่ใช่เป็นเพราะว่าเน็ตผมกากนะ คืออันนี้มันเล่นเซิร์ฟต่างประเทศไง แล้วเน็ตมันปิง เป็นเรื่องปกติครับผม มาเอาปืนมาขั้น2แล้วก็เอาขวานมา1ขั้น ส่วนสายวางระเบิดนั้นเต็มไปแล้วครับผม วางระเบิดเต็มไปแล้วนี่นะ ได้ไปกี่ตัวแล้วไม่รู้ วางระเบิดประมาณ2ตัว3ตัวนี่แหละ สายวางระเบิดตัวพ่อก็ต้องล่อให้ยับ มา ได้มา12ตัวแล้วดิยิงอยู่คนเดียวครับผม ไอ้พวกเสี่ยวแม่งไม่ช่วยแบ่งปันภาระเลยว่ะ สร้างแต่ภาระครับผม ไม่ได้ช่วย โอเค ผมวางไว้ก่อนนะ ผมไม่สนใจ ตรงนี้ก็น่าจะสวยอยู่ โอเค เผื่อมันอ้อมครับผม กันไว้หลายๆทาง ทางเดียวเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดี ไอ้ตัวนี้แหละยิงผมหลายครั้ง ไอ้จังเขาเรียกไอ้จัง โว้วไหนวะ โอ้ มา ก็ได้อยู่13ตัว โอเค ผมพยายามวางระเบิดให้เยอะๆ ไว้ก่อน ถ้าเป็นอะไรที่ดี ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้แก้ว ไป ตรงนี้ด้วยระเบิด โอเค วางไว้ครับผม อะไรครับพี่ วางเก่งจังอะ โอเค ตัวนี้ทำเก่า เดี๋ยวผมต้องวางระเบิดตรงนี้นะที่เดิม ที่ที่เราคุ้น ที่ที่เราคุ้นในเปาวุ้นจิ้น ระเบิดผมได้อีกหนึ่ง โอเค ได้ยินเสียงชัดป่ะเมื่อกี้ระเบิดผม อะไร โอเค ตรงนี้แหละ ไอ้พวกแปะมันชอบเดินครับผมที่ตรงนี้
Think of it as an accessory. Don't
โอเควางไว้ครับผม ขอ นี่ครับผมระเบิดมาอีกหนึ่ง เพอร์แกรม
Enemies have 5 lives left.
ตรงนี้ด้วยหนึ่ง ขั้น
Keep up the pressure.
คืออย่าให้มันได้เกิดเลยบอกตรงๆ ที่ตรงนี้ครับผมยึดไว้หมดแล้ว ไอ้แก้วมันก็โดนดิครับ โอเค ระเบิดผมครับผมไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ขนม โอเค มันว่ะ21ตัวแล้วเนี่ย
Out of reinforcements.
วางระเบิดรัวๆอย่ามาใกล้กู วางระเบิดรัวๆครับผม โอเค หาต่อระเบิดผมยังคูลดาวน์อยู่นะ วางไม่ได้ ก็เดินหาแล้วเน็ตกูเป็นเชียร์อะไร เป็นแคชเชียร์อะไร ตัวนี้วางระเบิดด้วย โอเค ผมมันจ้องอยู่แล้วครับผม ว้าว ได้เลยมึง <coughs> ได้เลยมึง เก่ามากๆ ขวานกู อุ้ยโอ้โห ไม่ทันเห็นครับผม มัวแต่ไปเก็บขวาน โดนไอ้สันดานยิงเลย ไอ้สันดานเอามัน สวย
Force.
ไอ้สันดานที่ผมก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ที่อะไรยิงไป2ตัว ต่อครับผมไอ้สันดานที่ผมนึกว่าจะเอาเรื่องนะ ยิงไปแค่2ตัว แต่เป็นตัวผิดจาก โอ้โห ทีมมันออกไปเลย <laughs> ไม่ไหวครับผม ตัวแบกทีมมัน ยิงไป10ตัวนะ ผมยิงไป23ตัว มันบอกไม่เห็นทีท่าที่จะชนะครับผม รออะไรล่ะ กด ESC นะครับผม ESC แล้วก็คลิกเมาส์2คลิก ออกจากเกมไปโดยไวพลัน โอเค ผมต้องอ้อมก่อน 23 ตัวละ โอ้ เสียดายที่มันเหลือ3คนแล้วระเบิดผมไม่เต็มประสิทธิภาพชัวร์ ผมซื้อเกาะมา1ขั้นครับผม 75 เกาะที่เยอะที่สุดในเกม โอเค อุ้ย มีการวางนะ เจอละ ไอตัวนี้บางละจัน บางละจันจะวางระเบิด
Like a model in heels on
อุ้ย
runway.
ใครปาอะไรมา เกาะผมหายไปด้วย ตรงนี้1ครับผม1ดอก 1ดอกไอ้พวกกระจอก โอเค ขนาดปิงครับผมขวานผมยังแม่นขนาดนี้ คุณก็คิดกันดู เอาเล่นๆ โอเค ระเบิดผมมันจะเห็นปะวะ มันเห็นแสงลำไรที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่า โอเค ระเบิดผมก็คูลดาวน์โคตรช้า ไอ้บ้าเอ้ย โอเค หัวหลุดนะจ๊ะ เก่ามากๆเลยไง แล้วนี่วางให้ใครโดน จะมีคนโง่มาโดนไหมตรงนี้ โอเค วางให้เห็นกันแบบจ่าๆครับผมโคตรนักเลง นี่ไง ตัวนี้มันเราเติมระเบิดได้ครับผม วางไม่ได้อะตรงนี้ โห ที่ทำมา หากินเลยนะ
Think of it as an assess. Don't get snagged.
ตาย ใครทำ ไหนใครทำบอกที <laughs> มันจัดมาอีกตัว มาอีกตัว เฮ้ยไม่โดนไม่ตายเหรอวะ เกมก็ดีไป ยิงเต็มแข้งครับผม ยิงเต็มแข้งแม่งไม่ตาย ตาย อุ้ยระเบิดมัน โอ้ย คือไปเหยียบโดนพอดีไงรู้ตัวก็สาย โอเค32ตัวก็น่าจะเพียงพอครับผม แต่ถือว่ายังไม่ได้วางระเบิดสุดมากนะ ผมเล่นบางตาสุดกว่านี้อีกแบบวางแบบมันๆเลยนู่นนู่นโอเค โดนอยู่ครับผมจบเกมละ เหลือไอ้แปะอีกหนึ่งตัวครับผม ออกมาไอ้แปะ โอ้ยแปะอยู่นู่น ไป วิ่งไปหามันครับผมไอ้แปะ ไอ้แปะอย่าหลบ หลบทำไม หลบทำไม โอ้โหไม่ได้ผมว่ะ33ตัวก็เพียงพอ
Well, I believe a shopping spree is called for.
กับไอ้พวก แปะพวกนี้ MVP ไม่ต้องคงไม่ต้องถาม 33ตัวนะ เจอกันเฮียไปละ